สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของพวกเรานะคะ ได้ลงพื้นที่ ที่ หมู่บ้านแอลมองนะคะ มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเราถามข่าว ก็ได้รับทราบนะคะปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการปราบยาเสพติด แล้วก็ แต่ละท่าน ก็ได้ฟังที่ท่านนายกทักษิณพูดที่เวทีอุดรว่าจะปราบยาเสพติด แล้วก็ถามหานักค้ายาทุกคนที่อยู่ หน้าทีวีเขาตบมือให้ท่านค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยถามต่อว่าถ้าพวกท่าน อยู่ขอนแก่น สมมติว่าท่านเป็นคนอุดร ท่านจะเลือก เบอร์ไหน เลือกเบอร์ไหนคะ
เบอร์ค่ะ
เบอร์สองค่ะ
นะคะ อาจารย์ไม่ได้พูดเอง ทุกท่านพูดว่าเบอร์
สองค่ะ
นะคะ ถ้าเราเป็นคนอุดร เราจะเลือกเบอร์
สองค่ะ
แล้วก็เพราะอะไรคะ
เพราะทักษิณเป็น สนับสนุนค่ะ
เพราะอะไรอีกคะ
เพราะนโยบายชัดเจนค่ะ แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดค่ะ
มีอะไรอีกไหม ใครอยากจะพูดอะไรต่อ ฝั่งมุมนั้นนะฮะบอกอาจารย์นอกรอบว่าชอบเพราะสมัยท่านนายกทักษิณนั้น มีระบบ ปฏิรูประบบราชการถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบระบบผู้ว่า CEO นะคะแล้วก็ระบบ30 บาทเป็นไงคะ
30 บาทรักษาทุกโรคค่ะ
แล้วมีกองทุนหมู่บ้านไหม
มีค่ะ
เบี้ยผู้สูงอายุมีไหม
มีค่ะ
ล้วนแล้วแต่เป็น ผลงานของท่านนายกทักษิณเพราะฉะนั้นเราเชื่อในฝีมือของท่าน เราเชียร์ท่าน ท่านเชียร์เบอร์ไหน เราก็จะตามไปเชียร์นั้น ฝากเป็นกำลังใจให้คนอุดรนะคะ ขอให้เชียร์ เบอร์ที่ท่านนายกทักษิณ หาเสียงให้เบอร์
สอง
เบอร์
สอง
เบอร์
สองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ